ตัวอย่างโจทย์ข้อที่ ยี่สิบสี่ โจทย์ข้อนี้บอกว่าโยนก้อนหินด้วยอัตราเร็ว สิบห้า เมตรต่อวินาที ทำมุม หกสิบ องศากับแนวภูเขาดังรูป มาดูที่รูปตรงนี้ครับ สามเหลี่ยมตรงนี้ก็คือภูเขาเนาะ ตรงนี้เนี่ยคือวัตถุเนาะเขาโยนวัตถุด้วยอัตราเร็วตรงนี้นะครับ สิบห้า เมตรต่อวินาที มุมตรงนี้ หกสิบ องศา นะ โจทย์เขาบอกว่า จงหาว่าก้อนหินตกที่เชิงเขาห่างจากจุดโยนเท่าไหร่นะ พอโยนปุ๊บก้อนหินก็เคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์ปื๊ดมาตกตรงเนี้ยนะ โจทย์อยากรู้ครับว่าระยะห่างจากตรงนี้ถึงตรงนี้ S เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอาโอเค เริ่มต้นทำยังไงดีครับ เวลาเจอโจทย์โพรเจกไทล์แบบพื้นเอียงเนี่ย พี่ชอบที่จะเอาพื้นเอียงออกอะแล้วก็วาดวัตถุเนี่ยนะ วาดความเร็วต้นของมันน่ะเทียบกับความเร็วของพื้นในแนวระดับปกติ นะครับ อ่ะ ตรงนี้มุมตรงนี้กี่องศาครับดูออกไหม นะก็จากรูปตรงนี้มันก็คือ สามสิบ องศานั่นเองเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ต่อมาเราก็จะแตกความเร็วต้นเป็นความเร็วต้นในแนวแกน x กับความเร็วต้นในแนวแกน y ครับ เดี๋ยวเรามาหา ux ก่อนครับ ux ด้านนี้มันอยู่ใกล้มุมใกล้เป็น cos ดังนั้น ux จึงมีค่าเท่ากับ สิบห้า cos สามสิบ cos สามสิบ มีค่าเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับ root สามส่วนสอง ดังนั้นก็ได้เป็น สิบห้า คูณ root สามส่วนสอง นะติดเลขเอาไว้แบบนี้นะครับ ต่อมาหา uy ครับ ด้านนี้อยู่ไกล ไกลเป็นไซน์ดังนั้น uy มีค่าเท่ากับ สิบห้า ไซน์ สามสิบ น้องๆสามารถสั้งสื้อเอกสารประกอบการเรียนใน ยูทูป สอบถามเรื่องเรียนพิเศษ และคอร์สเรียนต่างๆได้ที่ ไลน์ Yuzututor นะครับ หรือจะติดต่อมาที่เบอร์โทรข้างล่างนี้ก็ได้นะ ไซน์ สามสิบ คือ หนึ่งส่วนสอง นั่นเอง ดังนั้น uy มีค่าเท่ากับ สิบห้าส่วนสอง นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราก็จะคำนวณหาครับว่าตอนที่มันเคลื่อนที่มาจากตรงนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยการกระจัดในแนวแกน y เนี่ย sy มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะ ก็เดี๋ยวจะใช้สูตรนี้ในการคำนวณนะครับ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสอง ทีนี้ข้อควรระวังก็คือว่า ก่อนที่เราจะแทนค่าตัวเลขลงไปเนี่ยเราต้องกำหนดเครื่องหมายบวกลบแทนทิศทางถูกไหมนะเราจะต้องกำหนดให้ทิศเดียวกับ sy เนี่ยเป็นบวก อันนี้ sy มันมีทิศลงดังนั้นเราก็ควรจะกำหนดให้ทิศลงเป็นบวกทิศขึ้นเป็นลบนะครับ แทนค่านะครับ sy ค่าที่เราอยากจะหาไอ้ค่านี้ติดเอาไว้นะ sy เท่ากับ uy uy เรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สิบห้าส่วนสอง uy มีทิศขึ้นนะครับดังนั้นมันเป็นติดลบก็คือลบ สิบห้าส่วนสอง คูณกับ t บวกหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสอง ความเร่งในแนวแกน y มันมีทิศลงขนาด สิบ ถูกไหมนะลงเป็นบวกก็คือแทนค่าด้วย สิบ สิบ หารด้วย สอง เหลือ ห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า t ยกกำลังสอง นะสมการในแนวแกน y เราก็ติดเอาไว้ได้แค่นี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะคำนวณในแนวแกน x หาการกระจัดในแนวแกน x บ้างครับ การกระจัดก็คือเวกเตอร์ที่ลากจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายนะและลากมาในแนวแกน x ก็คือ sx อันนี้นั่นเอง อ่ะหา เอส เอ็กซ์ นะในแนวแกน x มีสูตรเดียวในการคำนวณครับคือ เอส เอ็กซ์ เท่ากับอะไรเท่ากับ ux คูณ t นะครับ ux หามาแล้วนี่ สิบห้า รูทสามส่วนสองก็แทนค่าเข้าไปแล้วก็คูณกับ t แบบนี้ครับ อ่ะเราก็ได้สองสมการในแนวแกน y กับในแนวแกน x แล้วต่อมาอีกสมการที่ต้องเอามาช่วยก็คือเรามองไปที่สามเหลี่ยมสีเขียวรูปนี้ครับนะเราจะต้องเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง sy กับ sx นะ sy กับ sx มันคือด้านที่อยู่ ข้ามกับชิดข้ามกับชิดเราก็ต้องใช้ tan ในการเชื่อมความสัมพันธ์นะครับเราก็บอกว่าจากสูตร tan เซตาหรือ tan สามสิบเนี่ย tan มีค่าเท่ากับข้ามส่วนชิดดังนั้น tan เซตามีค่าเท่ากับ sy ส่วน sx นะเราเอา sy ที่เราได้จากสมการตรงนี้แทนลงไปนะครับแล้วก็เอา sx แทนค่าเข้ามา ปุ๊บ แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับกระบุงใหญ่ๆอย่าเพิ่งตกใจนะฝั่งขวาของสมการทั้งข้างบนและข้างล่างมันมีตัวแปร t ถูกไหมเราก็จะคิดเลขแบบง่ายๆแล้วกันนะตัด t ทิ้งไปทั้งข้างบนข้างล่างนะครับปุ๊บแบบนี้นะโอเคต่อมาเราแทนค่าครับแทนสามสิบมีค่าเท่าไหร่ แทนสามสิบคือหนึ่งส่วนรูทสามนั่นเองนั้นฝั่งซ้ายเป็นหนึ่งส่วนรูทสามนะครับฝั่งทางด้านขวาก็จะเหลือตัวเลขแบบนี้แต่ยังเหลือ t อยู่ตัวหนึ่งตรงนี้ที่มันยังตัดกันไม่หมดเพราะตรงนี้เป็นกำลังสองโอเคไหมครับ อ่ะต่อมาไอ้นี่มันยังตัดกันได้อีกครับเนี่ยเห็นไหมรูทสามมีทางด้านซ้ายกับทางขวาตรงนี้เนี่ยมันตัดกันได้โป๊ะ นะต่อมานะครับพี่ก็จะย้ายสิบห้ารูทสอง สิบห้าส่วนรูทสองเนี่ยไอ้สิบห้าส่วนสองเนี่ยขึ้นไปฝั่งทางด้านซ้ายเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาจะหา t ก็ ไม่ยากแล้วล่ะก็เราอาจจะย้ายตัวเลขนี้มาทางด้านขวานะก็เป็นลบสิบห้าส่วนสองลบกับสิบห้าส่วนสองมันก็เป็นเท่าไหร่มันก็เป็นลบสิบห้านั่นเองเท่ากับศูนย์นะ t มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับย้ายสิบห้าไปก็เป็น ย้ายสิบห้าไปฝั่งนู้นแล้วย้ายห้าไปหารก็เป็นสิบห้าส่วนห้าได้ t เท่ากับสามวินาที ดังนั้นเราได้แล้วว่าตั้งแต่โยนจนมันตกลงมาถึงตรงนี้มันใช้เวลาในการเคลื่อนที่สามวินาที พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บครับพี่จะหา เอส เอ็กซ์ มีค่าเท่าไหร่พี่ก็เอา t แทนเข้าไปตรงนี้มันก็จะเป็นสิบห้ารูทสามส่วนสองคูณสามเนาะ นะตรงนี้นะครับสิบห้าคูณสามมันได้สี่สิบห้าดังนั้นเราได้การ ความยาวของการกระจัดในแนวแกน x เท่ากับสี่สิบห้ารูทสามส่วนสองเมตรครับ ต่อมาพอเรารู้ค่านี้เรารู้มุมตรงนี้คือสามสิบเราก็สามารถหาความยาว s ตรงนี้ได้แล้วโดยการ มองที่สามเหลี่ยมรูปนี้แล้วใช้ตรีโกณในการช่วยครับเรารู้ด้านชิดมุมกับด้านตรงข้ามมุมฉากเราก็เลยจะใช้ความสัมพันธ์ของ cos นะ cos คือชิดส่วนฉากถูกไหมดังนั้น cos สามสิบมีค่าเท่ากับ เอส เอ็กซ์ ส่วน s ดูออกนะครับ cos คือชิดส่วนฉาก cos ของมุมนี้ก็ต้องมีค่าเท่ากับ เอส เอ็กซ์ ส่วน s นะอยากจะหาอะไรนะโจทย์หา s ถูกไหมอยากจะหา s เราก็ย้าย s ขึ้นไปเอา cos สามสิบลงมาหารตรงนี้ครับแล้วเราก็แทนค่า เอส เอ็กซ์ ตรงนี้ปื๊ดแทนค่าเข้ามานะครับก็จะได้แบบนี้ส่วน cos สามสิบคือ root สามส่วนสองก็แทนค่าเข้าไปนะอ่ะตรงนี้เนี่ยข้างบนมี root สามส่วนสองข้างล่างหารใหญ่ก็มี root สามส่วนสองมันก็ตัดกันไปครับดังนั้นได้คำตอบแล้วว่า s เนี่ยมีค่าเท่ากับสี่สิบห้าเมตร